สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นกริ่งหลวงปู่ทวดรมดำ วัดช้างให้ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2511 นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ องค์นี้จะเป็นรุ่นที่หลวงปู่ทิมวัดช้างให้ท่านปลุกเสกด้วยนะคะ ทันปลุกเสกนะคะ กิ่งเขย่ายังมีเสียงอยู่นะคะ ยังมีกริ่งยังไม่ตายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ท่านใดที่ต้องการให้หาพระตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ